สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ เรายังอยู่กับไพ่ The Rose Oracle อยู่ค่ะ พลังงานตอนนี้เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกเพื่อนๆ อาจจะได้สั้นๆเพื่อทำ short ให้ได้นะคะ Healing is happening The Wild Rose มาอีกแล้วอ่ะ กล้ากล้าออกนอกกรอบไปเลย The Reunion คือณเวลานี้เพื่อนๆ จริงๆแล้วพลังงานของเพื่อนๆนะคะ มันมันเป็นมันเป็นพลังงานซีรีส์เนาะอย่างที่เราบอก เป็นพลังงานของการเชื่อมโยงกับอนันตจักรวาล เป็นพลังงานของ masculine feminine ที่เป็น random นะไร้กาลเวลาค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเวลาใด เขาสามารถ ถ้าเขาไปคลิปนี้เขาไปโผล่ไปโผล่ที่เพื่อนๆได้เนี่ย เขาสามารถบอกอะไรบางอย่างให้เพื่อนๆได้ เพื่อนๆลองค้นหาดูว่าเบื้องบนฝากสิ่งใดมาบอกนะ มันอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดหรอก แต่คิดว่ามันจะต้องมีคำพูดบางคำหรือ หรือเรื่องราวบางอย่างที่ ที่ส่งถึงเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ รับรู้รับทราบแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าได้นะคะ คือวันนี้พลังงานนี้มันเปล่งประกายถึงการยอมรับตัวเองค่ะนะ เชื่อมโยงกับเพื่อนๆและตัวผู้อื่นด้วยนะ มันลึกซึ้งเป็นพลังงานลึกความรักลึกซึ้งสำหรับโรสเนี่ยเป็นพลังงานความรักที่ลึกซึ้ง หลอมรวมปัญญาทางธรรมที่ที่บอกเลยว่าเน้นการปล่อยวางเนาะความอ่อนโยนกับปัญญาทางโลกที่เป็นความเข้าใจคุณค่าของความสัมพันธ์ในในการเป็นตัวเองอะค่ะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นนี้จะบอกเลยว่าไพ่ The Wild Rose เนี่ยบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองของเพื่อนๆคือคือแสดงว่าเด่นเนาะเพราะเมื่อกี้เรามันมีคลิปคลิปของ The Rose ที่เปิดไปเขาก็บอกไพ่ใบนี้ก็ออกมาอีกนะเพื่อนๆเพื่อนๆแบบเป็นตัวเองที่ที่กล้ากล้าทำในแบบของตน กล้าทำในแบบของตนจริงๆอ่ะคือแล้วปัญญาทางธรรมก็ไม่ได้จำกัดตนด้วยกรอบเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีที่เปล่งประกายจากความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแหละไม่ต้องขออนุญาตจากใครจากจากโลกจากจักรวาลอะไรไม่ต้องเลยเนาะ Do it your way ค่ะนะ Do it your way embrace your uniqueness นะนะ Untamed Healing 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 is happening. You are not broken. You're not broken. Trust the process.